การศึกษานะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของช้างแอฟริกันนะฮะคนไหนซึ่งเคยไปเที่ยวในทวีปแอฟริกาก็จะรู้ว่าที่นู่นเขามี Big Five Big Five เนี่ยก็จะมีสัตว์ป่าใหญ่อยู่ ห้า ชนิดนะครับที่เขาภูมิอกภูมิใจนำเสนอเวลาคุณไปเที่ยวดูในซาฟารีนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือช้างช้างแอฟริกันเนี่ยนะฮะจะ ค่อนข้างดุนะฮะ นะฮะไม่ใช่ว่าช้างป่าของไทยไม่ได้ดุนะฮะแต่ว่ามันคนละสายพันธุ์กันแต่ว่าถ้าคุณถูกวิ่งไล่โดยช้างป่าแอฟริกันเวลาคุณไปเที่ยวในซาฟารีก็คือคุณพบพบจุดจบอย่างแน่นอนนะฮะ งานวิจัยที่เผยแพร่เนี่ยออกมาล่าสุดใน Nature Ecology and Evolution นะฮะซึ่งเป็น journal สำหรับคนซึ่งศึกษาด้านวิวัฒนาการของสัตว์เนี่ยมีนักชีววิทยาหรือ biologist เขาได้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาเรียนรู้รูปแบบการใช้เสียงของช้าง ในทุ่งหญ้า ซึ่งมีชื่อว่าทุ่งหญ้าสวาน่าที่ อยู่ในทวีปแอฟริกาเนี่ยทุ่งหญ้าสวาน่า ที่เก็บนะฮะและสะสมจากเขตสงวนแห่งชาติซัมบูรูและอุทยานแห่งชาติ อัมโบเซลีในประเทศเคนยา เคนยาซึ่งคนไทยก็นิยมไปเที่ยวพอสมควรนะฮะเพราะว่ามีซาฟารีดีๆเยอะนักชีววิทยาเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขาได้ไปติดตามแล้วก็สังเกตการสื่อสารกันด้วยเสียงของช้างซึ่งการวิเคราะห์ก็พบว่าช้างมีการเรียกกันเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลทั้งหมด นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของงานศึกษาเนี่ยมิกกี้พาโต้เนี่ย เขาระบุว่าเหมือนกับมนุษย์ตรงที่ว่าช้างเนี่ยใช้ชื่อคือมีการสื่อสารกันโดยที่มีการใช้ชื่อเรียกกัน ก็แปลความว่าช้างสำหรับ การสื่อสารเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีความเป็น individual มีความเป็นปัจเจกช้าง นะผมอาจจะใช้คำว่าปัจเจกบุคคลใช่ไหมเรามีความเป็นปัจเจกช้าง ก็แสดงว่าสมองของช้างนี่มันไม่ธรรมดาเหมือนกันหรือจิตใจของมันคือมันเรียกช้างแต่ละตัวกันเองเนี่ย มีชื่อ คือมันไม่ได้ถือว่าแต่ละตัวนะเหมือนกัน นะฮะโดยที่นี้เนี่ยงานศึกษาก็บอกว่าคือมันไม่ได้มีการใช้ชื่อในบทสนทนาส่วนใหญ่ก็คือว่าไม่ได้เป็นตัวเลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน ยี่สิบแปด จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ช้างเนี่ยสื่อสารกันด้วยการเรียกชื่อ แต่ว่ามันชื่ออะไรเราไม่รู้เพราะว่าเราฟังมันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าอันนี้มันถือว่ามันมีระดับมันมีระดับการพัฒนาการทางด้าน ทางด้าน evolution ที่ถือว่าเหนือกว่าที่มนุษย์ก่อนหน้านี้อาจจะคาดการณ์กันว่าช้างมันไม่น่าจะเรียกกันด้วยชื่อ ใช่ไหมฮะสมมุติว่าสมมุติว่ามันมีปลาบางประเภทหรือสัตว์บางประเภท ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำที่เวลาไปล่ากันเป็นฝูงล่ากันเป็นฝูงแล้วสื่อสารกันด้วยชื่อเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอออย่างนั้นมันฉลาด ผมรับรองเลยถ้าเกิดเป็นปลาวาฬเพชฌฆาตเนี่ยชามูชามูแล้วสื่อสารกันด้วยชื่อเนี่ยเราจะไม่ประหลาดใจกับ กับประเด็นข่าวนี้แต่ว่าความที่เป็นช้างแล้วสื่อสารกันด้วยชื่อเนี่ย มันก็น่าทึ่งอยู่เหมือนกัน แล้วปรากฏว่าจอห์นวิทเทมไมเออร์ผู้ร่วมงานศึกษานี้ ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดเขาบอกว่าช้างนั้นถือว่ามีความเป็นสังคมสูงมาก มักจะพูดแล้วก็สัมผัสกันและกันและการเรียกชื่ออาจจะเป็น หนึ่งสิ่งที่เน้นย้ำถึงทักษะในการสื่อสารงั้นแสดงว่ามันเป็นสัตว์ที่ชอบสื่อสาร แม้การเรียกขานกันด้วยชื่อจะเป็นเรื่องปกติในหมู่มนุษย์ รวมถึงสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขแต่สำหรับสัตว์ป่านั้นถือว่าเป็นเรื่องซึ่งเห็นได้น้อยมากที่ผ่านมาเนี่ยค้นพบว่าแม่ปลาโลมาใช้ย่านเสียงที่ต่างจากระดับทั่วไปในการสื่อสารกับลูกปลาโลมา ซึ่งเสมือนกับการใช้ชื่อเรียกนอกจากนั้นก็มีนกแก้วที่อาจจะสามารถเรียกกันได้ด้วยชื่อคือทั้งหมดนี้ที่มันเป็นข่าวตรงก็คืออะไรรู้ไหมฮะก็คือว่ามันไม่ใช่นกมันไม่ใช่นกแก้วมันไม่ใช่นกไอ้อะไรแพงๆอะ แมคคอลอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่สุนัขมันไม่ใช่ ปลาโลมาซึ่งเรามีมุมมองว่าปลาโลมามันฉลาดอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งมันไม่ใช่ปลาวาฬเพชฌฆาตซึ่ง ซึ่งสามารถสื่อสารกันได้ค่อนข้างเก่งกาจแต่ว่ามันเป็นช้างธรรมดาธรรมดาที่สื่อสารกันด้วยชื่อถึง ถึงประมาณหนึ่งในสามของการสื่อสารกันทั้งหมด ก็แสดงว่าการเรียกกันด้วยชื่อหรือใช้ ระดับของความเสียงซึ่งแตกต่างจากปกติสำหรับแต่ละตัว มันเป็นสิ่งที่ช้างทำกันอย่าง ค่อนข้าง อาจจะไม่ได้บอกว่าสม่ำเสมอแต่ว่าก็หนึ่งในสามของการสื่อสารทั้งหมด สัตว์หนึ่งที่สัตว์ในสปีชีส์เหล่านี้มีเหมือนกับช้างแอฟริกันก็คือทักษะในการออกเสียงในรูปแบบใหม่ๆได้เสมอตลอดช่วงชีวิต ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ชัดว่าส่วนไหนของเสียงช้างที่เป็นชื่อ แต่ย่านเสียงของช้างนั้นอยู่ในพิสัยที่ต่ำกว่ามนุษย์ที่จะได้ยิน วิทเมอร์เขาเชื่อว่าเราได้แง้มประตูดูความคิดของช้างเพียงแค่นิดหน่อย นะครับมีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะ ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะบังเอิญผมเป็นคนที่สนใจเรื่อง evolutionary biology พอมีพฤติกรรมของสัตว์ประเภทใดประเภทหนึ่งแล้วมัน advance มันพัฒนาการไปไกลกว่าที่เราได้คิดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดว่าช้างมันเรียกกันด้วยชื่อแต่ว่ามันมีวิธีการสื่อสารด้วยระดับของ frequency ของความเสียงที่สะท้อนถึงความแตกต่างที่มีรายละเอียดซึ่งไม่เหมือนกันเวลามันสื่อสารระหว่างกันและระหว่างแต่ละตัวด้วยซึ่งสิ่งนี้ก็น่าทึ่งอยู่พอสมควรนะผมคิดว่าน่าสนใจนะฮะเอาละเป็นเรื่องสบายๆนะฮะในการเริ่มรายการในวันนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสบายๆเช่นเดียวกัน อันนี้ผมชอบอันนี้งานเขียนคุณปรีดีบุญซื่อเขียนลงไทยพับลิก้าเขาพาดหัวว่า Slow Down หนังสือขายดีในญี่ปุ่นของโคเฮไซโตะโคเฮไซโตะนักปราชญ์หนุ่มฝ่ายซ้ายกับแนวคิด Degrowth ผมภูมิใจนะฮะที่ก่อนอื่นในญี่ปุ่นเนี่ยมีฝ่ายซ้ายกับเขาด้วยนะฮะอย่างไรก็ดีมันมีนักปราชญ์หนุ่มคนหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาปราชญ์ระดับไหนแต่ว่าก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเขาสามารถทำให้คนมีความเชื่อว่าการไม่เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุด ในการรักษาสภาพแวดล้อม นะของระบบนิเวศวิทยาของที่มนุษย์มันอาศัยอยู่ นะฮะก็คือ จี ดี พี growth เนี่ยอาจจะไม่ได้เรื่องอาจจะไม่ได้เรื่องแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องซึ่งสำคัญที่สุด Kohei Saito นะฮะ K O H E I S A I T O นะฮะเป็นนักเขียนชาวญี่ปุ่นแล้วคุณปรีดีบุญซื่อเขาเขียนถึงหนังสือของ Kohei Saito ซึ่งมีชื่อว่า Slow Down หนังสือเล่มนี้ขายดีในญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าถ้าผมนำมาอ่านตอนนี้ก็น่าจะเหมาะเพราะว่า มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าการทำงานและการผลักดันให้มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยการสร้าง productivity โดยแต่ละหน่วยงาน รวมทั้งมนุษย์และเครื่องจักรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้สำคัญนักหนา อันนี้อาจจะรู้สึกดีได้ถ้าเกิดคุณไม่มีงานทำอยู่เนี่ยนะฮะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือซึ่งคุณปรีดีบุญซื่อเขานำเสนอ ในบทความของเขาล่าสุดซึ่งลงในไทยพับลิก้าโดยที่แนวคิดลดการเติบโตคือการทำให้ความต้องการทางวัตถุและพลังงานภายในระบบเศรษฐกิจ กลับมามีความสมดุลกับโลกที่เราอาศัยอยู่พร้อมกันกับการกระจายรายได้และทรัพยากรอย่างเที่ยงธรรมดึงประชาชนออกมาจากงานซึ่งไม่จำเป็นและลงทุนในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่เรามีความต้องการเพื่อชีวิตที่ดีคนที่มีแนวคิดลดการเติบโตหรือ degrowth เนี่ยนะฮะเห็นว่าต้องมีการปฏิรูประบบทุนนิยมเพราะทุนนิยมเป็นระบบเศรษฐกิจ ที่ทางเลือกก็คือเติบโตหรือตาย grow or die ในขณะที่โลกเรามีทรัพยากรอยู่จำกัดการลดการผลิตและการใช้ทรัพยากรจึงหมายถึงการลดผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ gross domestic product หรือ จี ดี พี ด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่สภาพเศรษฐกิจถดถอยนะฮะคนที่เขาเขียนเนี่ยเขาเตือนเขาบอกว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นระบบการผลิตที่ไม่ใช่การแสวงหากำไรหรือการสั่งสมไม่รู้จักจบอันนี้คือปัญหานิดหนึ่งคืออย่างนี้ผมคิดว่าการที่มีนักเขียนชาวญี่ปุ่นฝ่ายซ้ายวิเคราะห์ว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในรูปแบบที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นการสะสมความมั่งคั่งไม่รู้จักจบแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยมันบีบบังคับให้ทุกคนนั้นต่อสู้ในแบบที่ปากกัดตีนถีบเติบโตหรือไม่ก็ตาย แล้วมันเป็นสภาพทางเศรษฐกิจที่นำมาสู่ความเหลื่อมล้ำสูงผมคิดว่าการที่มีคนเขียนแบบนี้ มันไม่ใช่เป็นการอธิบายถึง สิ่งที่ไม่ได้เป็นปัญหาผมคิดว่ามันเป็นการอธิบายถึงสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่จริงเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่จริงในระบบเศรษฐกิจที่มันเป็นอยู่ ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมตลาดเสรีหรือบางทีผูกขาดหรืออะไรเนี่ย มันมีความเหลื่อมล้ำซึ่งตามมาแล้วมันก็มีการสะสมของทุนทรัพย์แล้วก็ในที่สุดมันก็เป็นเรื่องของการแสวงหากำไรเพียงอย่างเดียวแต่ว่า ไอ้สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาคือคือว่าหนังสือเล่มนี้โคเฮซาโตะเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้เก่งไปกว่า นักปราชญ์ระดับ คาร์ล มาร์กซ์อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ คือการอธิบายถึงปัญหาของระบบเศรษฐกิจอ่ะมันเป็นสิ่งที่เอาจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ยากนัก แต่การแนะนำให้มีการหาทางออกหาคำตอบให้เป็นรูปแบบโครงสร้างเศรษฐกิจประเภทอื่น A more inclusive growth, more equitable distribution of income ในระบบ New Economic System ระบบเศรษฐกิจใหม่ซึ่งไม่ใช่ระบบเศรษฐกิจที่โลกมีอยู่ส่วนใหญ่เนี่ย นั่นคือสิ่งที่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเมื่อมีนักปราชญ์หนุ่ม คนใดคนหนึ่งในประเทศใดประเทศหนึ่งพยายามที่คิดค้นสิ่งนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะนำไปสู่ความล้มเหลว เพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่ามันมีปัญหาที่เป็นอยู่ตามที่โคเอไซโตะได้พูดถึงทั้งทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ในระบบเศรษฐกิจที่มีอยู่เนี่ย แบบที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะแบบที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยเหลื่อมล้ำสูงมีฝืดเคืองบางครั้ง productivity มนุษย์มันผลักดันจนคุณภาพชีวิตแย่ระบบนิเวศวิทยาได้รับผลกระทบจาก carbon footprint ทุกอย่าง แต่หลายคนก็เชื่อเหมือนกันนะและและคนที่เชื่อก็เป็นปราชญ์ทั้งนั้นเหมือนกันทางด้านเศรษฐศาสตร์ในอดีตถึงปัจจุบันว่ามันเป็นระบบเศรษฐกิจเดียวที่ work เพราะระบบอื่นซึ่งไม่ได้ให้การทำกำไรเป็นสิ่งจูงใจอ่ะ ในที่สุดมันนำไปสู่ความล้มเหลวระดับ mass ในแบบที่เราเคยได้เห็นมาแล้วในรูปแบบของสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรารณรงค์เรื่องประชาธิปไตยเรารณรงค์เรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ ด้วยการออกแบบนโยบายทางด้านสวัสดิการของภาครัฐที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแบบสแกนดิเนเวีย การรณรงค์ให้ไม่ใช้ระบบเศรษฐกิจที่เป็นอยู่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ นำไปสู่การรณรงค์เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่ เผลอๆไม่ work เลยนะฮะแล้วมันก็คล้ายเป็นสังคมนิยม แบบที่พยายามจะทำแล้วก็ล้มเหลว ในหลายประเทศมาแล้วในอดีต ผมคิดว่านี้ต้องแยกแยะนิดหนึ่ง diagnose capitalist economy ว่ามีปัญหา ไม่ใช่เป็นเรื่องซึ่งต้องมีความเป็นนักปรัชญาสูงส่ง ไอ้ความพยายามในการหาทางออกจากระบบเศรษฐกิจนั้นเพื่อไปสู่ สังคมนิยมในรูปแบบใหม่ส่วนใหญ่ก็นำไปสู่ความล้มเหลวเพราะฉะนั้น diagnose ปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณจะมีคำตอบซึ่งเหนือไปกว่าคนอื่นซึ่งเคยออกแบบคำตอบในหนังสือชื่อ Slow Down Degrowth Manifesto โคเฮซาโตะนักเขียนผมไม่ใช่ว่านักปราชญ์แล้วกันนะนักเขียนฝ่ายซ้าย วัยสามสิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นอาจารย์ของมหาลัยโตเกียวเขาเขียนว่าความพยายามที่จะนำการลดการเติบโตมารวมกับระบบทุนนิยมจะประสบความล้มเหลวเพราะทุนนิยมไม่ได้เพียงมุ่งไปสู่การเติบโตแต่ยังต้องการสิ่ง สิ่งนี้เรียกร้องให้ชะลอการเติบโตคือการเรียกร้องในสิ่งที่เป็นจุดจบของทุนนิยม ฟังดูแล้วแนวคิดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโคเฮไซโตะอาจจะเป็นความคิดรุนแรงแต่กลับมีคนจำนวนมากที่รับฟังความคิดดังกล่าวนะฮะหนังสือ Slow Down พิมพ์ครั้งแรกในภาษาญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบ ชื่อว่า Capital in Anthropocene ทุนในยุค Anthropocene ส่วนฉบับภาษาอังกฤษคือ Slow Down พิมพ์วางตลาดในสหรัฐเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โคเอซาโตะเล่าในหนังสือว่าครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปบรรยายที่เมืองซูซูกะทางตะวันตกของโตเกียวหลังจากเสร็จการบรรยายรอนั่งรถไฟกลับมีชายคนหนึ่งเข้ามาหาตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อมแต่คนนั้นแนะนำว่าเป็นเจ้าของธุรกิจยางและถามว่าควรทำอย่างไรกับธุรกิจนี้ ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โคเฮซาโตะแนะนำว่าให้โอนธุรกิจเป็นของพนักงาน เพราะทุนนิยมเป็นสาเหตุสำคัญของวิกฤตสภาพอากาศ จึงจำเป็นที่ธุรกิจจะเปลี่ยนไปสู่เศรษฐกิจที่สมดุลกับสิ่งแวดล้อม Steady State Economy ตัวอย่างนี้ทำให้เขาเห็นว่าแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจและมีฐานะก็ไม่เชื่อในอนาคตที่รุ่งเรืองของทุนนิยม และหันไปยอมรับความคิดใหม่ๆที่รุนแรง ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ สำนักพิมพ์ชวยชะพิมพ์หนังสือของเขาในภาษาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ในชื่อว่า Capital in the Anthropocene แม้แต่ตัวเขาก็คิดว่าชื่อหนังสือออกจะรุนแรงเกินกว่าที่คนจะเข้ามาอ่านจำนวนมาก ใครจะมาอ่านแนวคิดฝ่ายซ้ายเรื่องเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ที่ลดการเติบโต เขียนโดยนักวิชาการที่ไม่มีใครรู้จักในแนวคิดของมาร์กซ์แต่โคเฮไซโตะยอมรับเขาเข้าใจผิดพลาดเพราะหนังสือขายไป ห้าแสน เล่ม โคเฮไซโตะเขาวิจารณ์แนวคิดเรื่อง Sustainable Global Development ด้วยนะฮะ คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ ยู เอ็น ด้วย เขาบอกว่าในที่สุดแล้วมันไม่สามารถทำได้ ถ้าผู้ชมอ่านรีวิวฉบับเต็มของคุณปรีดีบุญซื่อได้ เพราะว่าคุณปรีดีเขาเขียนสรุปว่า โคเฮไซโตะตั้งคำถามว่า เอส ดี จี สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกโดยรวมได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะเป็นความเป็นจริงที่มีว่ามนุษย์เนี่ยเราได้เปลี่ยนธรรมชาติของโลกเรา ในแบบมูลฐานและกลับมาอย่างเก่าไม่ได้อีกแล้ว กิจกรรมทางเศรษฐกิจของมนุษย์เรามีขอบเขตกว้างขวางมากมาย จนพอล คุตเซนนักเคมีรางวัลโนเบล ประกาศว่าโลกเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า Anthropocene ที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจมนุษย์มีผลกระทบต่อโลกและได้ครอบคลุมทุกส่วนของโลกไปแล้ว การใช้ชีวิตแบบสะดวกจะสบายสูงสุดของคนในประเทศโลกเหนือต้องอาศัยการผลิตและการบริโภคขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่อยู่ภายใต้วิถีชีวิตดังกล่าว คือการเอาประโยชน์จากแรงงานของประชาชนในโลกใต้ จริงๆที่เขาเขียนทั้งหมดนี้ไม่ต้องไปใช้คำว่าปราชญ์อธิบายแล้วฮะมันไม่ได้มีความเป็นนักปราชญ์อะไรนักหนาในการที่จะทำความเข้าใจแล้วฮะว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมสร้างความเหลื่อมล้ำแล้วก็ growth at any cost แบบที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันจะนำมาสู่ผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาของมนุษย์ แล้วก็ระบบนิเวศวิทยาของสัตว์หลายสายพันธุ์เหลือเกินจนทำให้มีผลกระทบในวงกว้างต่อสภาพแวดล้อมแบบที่ทำให้สภาพแวดล้อมของโลกมนุษย์มันมันไม่ยั่งยืน จริงๆหนังสือแบบนี้อันตรายนะเพราะว่าเวลาเด็กๆเติบโตขึ้นมาแล้วก็ไปอ่านเนี่ยแล้วก็จะมีความเชื่อว่าเพราะฉะนั้นจะต้องออกจากระบบเศรษฐกิจทุนนิยมทำลายทุนไม่ว่าจะผูกขาดหรือไม่ผูกขาด เพราะว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่นำความนำความผาสุกนำความสบายมาสู่ชีวิตของมนุษย์ แล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมมันแบบย่ำแย่ยอดแย่ลงเพราะฉะนั้นต้องเลิกทุกอย่างกิจกรรมที่ทำอยู่ในระบบนี้ ผมคิดว่าอันตรายนะถ้าจะต้องแบนหนังสือเล่มไหนน่าจะแบนหนังสือแบบนี้เพราะว่าพอเด็กอ่านแล้วโตขึ้นมาเด็กกลายเป็นอะไรอ่ะเด็กก็กลายเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมที่ก่อการร้ายไงที่เยอรมันมีเต็มเลย Eco Terrorist ที่เยอรมันเนี่ยที่ชุมนุมขู่จะไปเผาโรงงานของเทสลานะฮะสังเกตไหมว่า Eco Terrorist เนี่ยส่วนใหญ่มีในประเทศร่ำรวย ส่วนประเทศยากจนนะฮะมันยังไม่มีฮะเพราะว่าประเทศยากจนน่ะมันยังต้องต้องพึ่งพาอาศัยระบบเศรษฐกิจดีๆเนี่ยทุนนิยมเนี่ย ให้พัฒนาเศรษฐกิจถึงแม้ว่าในระดับของการพัฒนาเนี่ยมันก็มีความเหลื่อมล้ำไม่น้อย เพราะฉะนั้น คุณปรีดีบุญซื่อเขียนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้โดย Kohei Sato ผมจะบอกว่าขอบคุณมาก เดี๋ยวผมเจอเล่มนี้ที่ไหนเมื่อไหร่ผมจะนำไปเผานะฮะ แต่คงไม่เจอไม่รู้ว่ามีใครนำเข้ามาขายหรือเปล่า